เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมที่รักทุกคนด้วยนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel หนอนน้อยสตูดิโอด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับการสรุปเนื้อหาภาพยนตร์เรื่อง Fast Five เร็วแรงทะลุนรก 5 โอเคครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปชมเนื้อหาของคลิปกันเนี่ย เหมือนเดิมครับผมขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจและก็ถือว่าเป็นตั๋วเข้าชมกันแล้วกันนะ สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะฮะตามความเหมาะสมเนาะเพื่อเป็นแรงกระตุ้นนะฮะแล้วก็เป็นกำลังใจที่จะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาเร็วๆเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะฮะอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะจ๊ะโอเคฮะแล้วถ้าทำทั้งหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มกันเลย จากความเดิมตอนที่แล้วนะฮะหลังจากที่พี่ดอมินิกเนี่ยถูกจับแล้วก็ศาลเนี่ยได้ตัดสินให้พี่แกจำคุก 25 ปี จนถึงตลอดชีวิตกันไปแล้วเนี่ยนะขณะที่พี่ดอมนะฮะกำลังถูกส่งตัวไปยังสถานกักกันโดยรถบัส ก็ได้มีรถยนต์ 3 คันเนี่ยขับไล่ตามรถพี่ดอมอยู่ เอ๊ะทำไมฮะเปิดเรื่องมาเนี่ยจะต้องมีรถ 3 คันตลอดเลยนะ สังเกตไหมซึ่งคนที่ขับรถ 3 คันนี้นะฮะก็คือพวกของพี่ดอมนั่นเอง โดยมีแกนนำนะก็คือพี่โอคอนเนอร์แล้วก็เจมีอานะฮะซึ่งแน่นอนว่าเจตนาของพวกเขาเนี่ยก็จะมาชิงตัวพี่ดอมก่อนที่จะถูกส่งไปยังแดนขัง และพวกพี่แกก็ทำสำเร็จด้วยนะฮะด้วยเทคนิคการขับรถนะฮะที่ไม่มีใครเนี่ยกล้าทำแล้วล่ะเอารถเล็กเนี่ยไปชนรถใหญ่ มันคิดได้ยังไงวะ แต่ว่ามันก็ทำให้รถใหญ่เนี่ยหมุนติ้วติ้วติ้วเป็นลูกข่างเลยนะ ใครเห็นก็ว่าตายแน่นอน ถ้าผมเนี่ยเป็นพี่ดอมนะ ผมเนี่ยจะลงมาตบกระบาลไอ้พวกนี้ให้แยกไป2ท่อนเลยทีเดียว จากนั้นเนี่ยข่าวนะก็ออกประกาศมาทำให้พวกพี่แกเนี่ยถูกประกาศจับกันยกแก๊ง และภาพก็ตัดมาที่ประเทศบราซิล บ้านเมืองที่รักสงบแต่ก็รบกันไม่ขาด ชาวเมืองนี่เลือกที่จะพกอาวุธมากกว่าพกหน้ากากอนามัยนะ ซึ่งลองนึกภาพว่าประชาชนเนี่ยสามารถถืออาวุธเข้าเซเว่นได้นะ มันเป็นยังไงพี่โอคอนเนอร์แล้วก็เจมีอาเนี่ยที่หลบหนีมาที่นี่เพื่อที่จะพบกับคนคนหนึ่งนะ ระหว่างที่เขาและเธอเนี่ยกำลังเดินเข้าไปในตรอกเล็กๆ ก็ได้มีฝูงชนติดอาวุธนะ เดินตอมพวกเขาเนี่ยเหมือนกับพวกเขาเนี่ยเป็นขี้ แต่แล้วคนที่โผล่ออกมาเนี่ยก็คือพี่วินส์จาก Fast ภาคแรกนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่วินส์นะฮะได้หลบหนีมาอาศัยอยู่ที่ประเทศบราซิล เนื่องจากเหตุการณ์ใน Fast ภาคแรกนะยังจำกันได้ไหมเอ่ยที่พี่โอคอนเนอร์เนี่ยแกแทรกซึมเข้าไปเป็นพวกของพี่ดอม จนทำให้พวกพี่ดอมเนี่ยวงแตกแล้วก็แยกกันไปคนละทิศคนละทางนะฮะพี่วินส์เนี่ยแกได้บอกข่าวกับพี่ดอมหลังจากที่แหกรถออกมาเนี่ยได้นะซึ่ง2อาทิตย์ก่อนเนี่ยเห็นพี่ดอมนะแกอยู่ที่เอวาดอร์แล้วพี่วินส์เนี่ยแกก็แซวพี่โอคอนเนอร์ไปนะว่ารู้สึกยังไงบ้างนะที่มีหน้าอยู่บนใบประกาศจับซะเองพี่โอแกเนี่ยก็ด่า จริงๆไม่ได้ด่าแล้วนะครับผมอันนี้ผมเพิ่มเอง และในระหว่างที่พี่โอแล้วก็เจมีอาเนี่ยกำลังกินข้าวกันอย่างเมามัน ซึ่งในตอนนี้เนี่ยพี่วินส์นะฮะแกเนี่ยมีภรรยาแล้วก็ลูกน้อยอีกหนึ่งคน ภรรยาของแกเนี่ยมีชื่อว่าโรซ่าในระหว่างที่เจมีอาเนี่ยกำลังพาเด็กน้อยเข้านอนอยู่ เธอเนี่ยก็ได้มีอาการคลื่นไส้นะฮะแล้วก็อาเจียนออกมาโรซ่าที่เห็นนะฮะก็รู้ทันทีนะฮะว่าเจ๊แกเนี่ยท้องโรซ่านะฮะจึงได้ถามไปว่าเธอเนี่ยได้บอกเรื่องนี้กับแฟนของเธอหรือยังเจ๊แกนะก็ไม่ได้ตอบอะไรนะได้แต่ส่ายหน้า หลังจากนั้นเนี่ยเจมีอาก็มานั่งที่โต๊ะพี่วินส์เนี่ยแกก็เริ่มเล่าถึงแผนการเรื่องงานที่กำลังจะไปทำนะ ซึ่ง งานที่ว่านะก็คือการปล้นรถหรูนะฮะจำนวน 2-3 คัน ซึ่งมีมือดีของพวกพี่แกเนี่ยกำลังรวมทีมไปปล้น และยังขาดคนอยู่อีกประมาณ 2-3 คน รถที่ได้มานะฮะก็จะเอาไปขายทอดตลาด ซึ่งพี่แกเนี่ยการันตีเลยนะว่าตลาดใต้ดินที่นี่เนี่ยซื้อง่ายขายคล่องไม่ต้องห่วง เอาจริงๆนะพี่โอคอนเนอร์แล้วก็เจมีอาร์เนี่ยแกไม่ได้อยากจะทำสักเท่าไหร่นะ แต่ด้วยสภาพการเงินแล้วก็ไม่อยากอดตายนะว่ากันง่ายๆพวกแกเนี่ยก็เลยตบปากรับงานนี้ไป เช้าวันต่อมานะฮะขณะที่พี่วินส์เนี่ยแกออกจากบ้าน ก็ได้มีรถดอชขับเข้ามา และพี่วินส์เนี่ยแกก็ได้หันมายิ้มกระชากใจไปหนึ่งที และภาพนะฮะก็ตัดไปที่รถไฟ ซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่โอคอนเนอร์แล้วก็เจมีอาร์นะได้ไป standby รออยู่แล้ว เพื่อเตรียมตัวที่จะปล้นรถไฟ โดยภารกิจของพี่แกทั้งสองคนนะก็คือจะต้องเข้าไปหาว่ารถพวกนั้นเนี่ยจอดอยู่ที่โบกี้ไหน เพื่อที่จะได้ให้พวกที่ตามมาสมทบกับเขานั้นนะฮะเข้ามาเจาะผนังได้ถูกโบกี้ พี่แกเนี่ยก็โชว์ skill การฉกบัตรจากเจ้าหน้าที่นะ แล้วก็สามารถเข้าไปในโบกี้ที่มีรถหรูจอดอยู่ได้สำเร็จ ในตอนนั้นนะพี่โอคอนเนอร์เนี่ยแกก็ได้สังเกตเห็นตาปปส ปปส ก็คือสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะ และป้ายนั้นเนี่ยก็ติดอยู่ที่กุญแจรถทุกคัน ซึ่งมันหมายความว่ารถที่พวกพี่แกมาปล้นทั้งหมดเนี่ยคือรถของกลางที่จับมาจากพวกค้ายาเสพติดนั่นเอง และในระหว่างนั้นเองนะก็ได้มีรถคันหนึ่งเข้ามาเทียบข้างรถไฟ แล้วก็ทำการเจาะผนังของโบกี้รถไฟที่พี่โอคอนเนอร์และเจมี่อาร์อยู่ ซึ่งคนเหล่านั้นนะก็คือพวกของพี่วินส์ที่มาช่วยกันปล้นนั่นเอง และก็พี่ดอมคนนี้นี่เอง เมื่อทุกคนได้มาเจอกันพร้อมหน้านะ ก็ยังไม่ใช่เวลาที่จะมายินดีกันสักเท่าไหร่ ทุกคนที่ตามมาสมทบทีหลังนะ ก็ได้ช่วยกันเกี่ยวตะขอเพื่อที่จะสไลด์รถนำรถออกไปยังรถที่เอามาจอดเทียบข้างขบวนรถไฟนั่นเอง เพื่อใช้ให้เป็นทางให้รถเนี่ยสามารถขับลงพื้นได้ ซึ่งคันแรกนะฮะพี่วินส์เนี่ยแกเป็นคนขับครับและสามารถลงไปได้สำเร็จ แต่คนต่อมาเนี่ยก็ได้มีปัญหากัน เพราะว่าไอ้หมอนี่นะฮะมันอยากจะขับรถ Ford GT คันนี้ไปเอง เพราะว่ามันเนี่ยรู้สึกไม่เชื่อใจ มันทำให้พี่ดอมเนี่ยแกรู้สึกแปลกๆว่าทำไมนะฮะไอ้หมอนี่เนี่ยถึงอยากจะขับรถคันนี้นัก พี่แกเนี่ยก็เลยบอกไปว่าเฮ้ยให้เกียรติผู้หญิงก่อน โดยพี่ดอมแกเนี่ยจะให้เจ๊มีอาเนี่ยเป็นคนขับนะ และก็ได้กระซิบบอกเจ๊แกว่าให้รอรับสายพี่ และมันทำให้เธอเนี่ยรู้ทันทีนะว่าพี่ดอมเนี่ยหมายถึงอะไร เมื่อรถ Ford GT ได้สัมผัสกับพื้นดินเท่านั้นแหละครับ เจ๊แกเนี่ยก็ได้หันหัวรถยูเทิร์นกลับทันทีและขับหนีไปอย่างรวดเร็ว พวกคนที่มาช่วยปล้นรถไฟนะก็เลยสงสัยว่าเจ๊แกเนี่ยไปไหน พี่แกเนี่ยก็เลยตีเนียนทำเป็นสงสัยเหมือนกันนะ หน้าเนี่ยอย่างเนียนเลย ก่อนที่จะเกิดการปะทะกันเกิดขึ้นบนรถไฟทำให้เกิดเสียงดังสนั่นขึ้น ตำรวจนะฮะที่นั่งมากับขบวนรถไฟเพื่อที่จะคุมของกลาง ก็ได้สังเกตเห็นจนได้นะฮะว่ามีคนเนี่ยมาปล้นรถไฟ จึงสั่งให้รถไฟเนี่ยวิ่งต่อไปเรื่อยๆอย่าหยุดเด็ดขาด และก็รีบไปยังที่เกิดเหตุทันที ระหว่างนั้นเองนะทั้งหมดเนี่ยก็เกิดการต่อสู้กันจนพี่โอคอนเนอร์ตอนนี้เนี่ยก็ได้สู้กับคนที่อยู่บนรถสไลด์ เมื่อสู้กันไปกันมานะจนทำให้รถเนี่ยพุ่งเข้าชนโบกี้รถไฟและก็ติดคาอยู่แบบนั้น มันทำให้พี่โอแกก็ต้องติดอยู่ตรงนั้นเหมือนกัน ทางตำรวจนะฮะที่ตามเข้ามายังโบกี้นั้นเนี่ยก็ถูกตัวร้ายเนี่ย ขอเรียกตัวร้ายแล้วกันนะฮะก็ได้ถูกตัวร้ายนั้นนะยิงเข้าและพี่ดอมนะก็ได้ขับรถคันที่3 jumping ออกมาจากโบกี้นั้นทันทีเมื่อไล่กันอยู่สักพักนะก็ทำให้สามารถรับพี่โอคอนเนอร์ไว้ได้อย่างหวุดหวิดจนทำให้รถของพวกพี่แกเนี่ยตกหน้าผาลงไปในน้ำและจังหวะนั้นเองนะก็ได้มีพวกไหนไม่รู้เนี่ยโผล่มาพร้อมกับอาวุธมารอรับพวกพี่แกอยู่บนฝั่งและภาพนะก็ได้ตัดมาที่พวกพี่แกทั้งคู่เนี่ยโดนแขวนห้อยตรงเตงอยู่และ big boss ของภาคนี้เนี่ยก็โผล่ออกมาเขานะฮะมีชื่อว่าเลเอสซึ่งฉากนี้เนี่ยมันทำให้เรารู้ว่าไอ้พวกนี้เนี่ยแหละครับที่เป็นคนที่ให้พวกพี่ดอมเนี่ยให้ไปช่วยปล้นรถจากปปส.เพราะว่ามันเนี่ยบอกเองครับว่ามันต้องการรถซึ่งดูเหมือนว่ารถที่เจมีอาไปเนี่ยมันจะยังหาไม่เจอและมันก็บอกให้พวกพี่แกเนี่ยบอกมาครับว่ามันอยู่ไหนและมันเนี่ยจะไม่ทำอะไรแต่ควายดูก็ยังรู้ครับว่ามันทอแลพวกพี่แกก็ไม่ได้พูดอะไรออกมานะแต่ว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันก็อยู่ดีๆก็ไม่เค้นความจริงอะไรทั้งนั้นเลเอสมันเนี่ยก็เดินออกมาครับขึ้นรถแล้วก็ขับออกไปส่วนลูกน้องเลเอสที่เฝ้าอยู่นะก็เหมือนจะถูกสั่งให้พวกพี่แกเนี่ยจัดการได้เลยแต่ด้วย skill ของพี่ดอมแล้วก็พี่โอที่ถูกสั่งสมมาจนถึงภาค5เนี่ยก็ได้จัดการพวกลูกกระจอกเนี่ยลงได้และก็หนีออกมาได้สำเร็จในตอนนั้นเนี่ยข่าวก็ลงพาดหัวผ่านทางวิทยุว่าพวกพี่แกทั้ง3คนพี่ดอมพี่โอแล้วก็เจมีอาเนี่ยได้ปล้นรถแล้วก็ฆ่าตำรวจปปส.ตายแน่นอนครับว่ามันเป็นฝีมือของเรเอสที่จะโยนความผิดทั้งหมดเนี่ยไปให้พวกของพี่ดอมตั้งแต่แรกอยู่แล้วซึ่งแน่นอนว่าตำรวจเนี่ยก็ต้องตามหาพวกพี่แกให้ควักและภาพนะก็ตัดมาที่สนามบินแห่งหนึ่งลุคฮอปเขาคนนี้แหละครับเป็นตำรวจที่มีความมุ่งมั่นสูงส่งมากๆเขาเนี่ยได้รับภารกิจให้มาตามจับพวกของพี่ดอมโดยเขาเนี่ยขอให้ตำรวจคนนึงนะมาทำงานให้กับเขาโดยให้เหตุผลว่าจะให้มาเป็นล่ามให้เขาในระหว่างที่เขาเนี่ยทำภารกิจอยู่ที่บราซิลในเมืองริโอและคนคนนี้เนี่ยก็มียิ้มที่สวยนั่นเองอันนี้คือเขาพูดแบบนี้จริงๆนะไม่ได้เพิ่มเติมซึ่งเธอคนนี้แหละครับมีชื่อว่าเอเลนาเนเวสและภาพเนี่ยก็ตัดกลับมาที่พี่ดอมแล้วก็พรรคพวกในตอนนี้เนี่ยเจมีอานะกำลังจะบอกพี่โอว่าเธอเนี่ยท้องแต่ว่ายังไม่ทันได้บอกนะพี่วินส์เนี่ยแกก็โผล่เข้ามาครับแน่นอนครับว่าพี่แกเนี่ยหายไปตั้งแต่เหตุการณ์ที่ปล้นรถไฟพี่ดอมเนี่ยแกจึงได้ถามกับพี่วินส์ไปว่าไปไหนมาวินส์พี่วินส์เนี่ยแกก็ได้ให้เหตุผลทันทีว่าต้องคอยหลบซ่อนตัวเพราะว่ามีแต่คนมาถามหาพวกพี่ดอมจนได้หาจังหวะมาหาพวกพี่ดอมได้นี่แหละแต่พี่โอนะฮะแกเนี่ยไม่เชื่อครับและก็ได้หาว่าพี่วินส์เนี่ยตอแหล โอ้ยเหี้ยพูดแรงไปหน่อย ทอแลแล้วกันนะทำให้เกิดมีปัญหากันนะฮะและพี่ดอมเนี่ยแกก็มาห้ามเอาไว้นะฮะแล้วก็ได้พูดว่าถ้าวินส์เนี่ยบอกว่าไม่มีเบื้องหลังก็คือไม่มีอะไรก่อนทั้งคู่เนี่ยจะแยกย้ายต่างคนต่างอยู่ในขณะนั้นเองเนี่ยพรรคพวกของเรเอสเนี่ยก็ได้แจ้งกับเรเอสว่าเจอตัวของมันแล้วก่อนที่ภาพจะตัดกลับมาที่พี่วินส์ในตอนนี้เนี่ยพี่แกนะฮะกำลังแอบถอดอะไรบางอย่างออกจากเครื่องเสียงที่ติดรถยนต์คันนี้อยู่และนั่นนะก็คือชิปที่ใช้สำหรับเก็บข้อมูลอะไรบางอย่างพี่ดอมที่กำลังยืนดูอยู่ในเงามืดนะฮะก็เห็นเข้าพอดีพี่ดอมเนี่ยแกก็โกรธจัดนะฮะที่พี่วินส์เนี่ยแกลากมีอาเข้ามารับงานนี้ด้วยพี่วินส์แกเนี่ยก็สารภาพครับว่าเขานั้นเนี่ยไม่รู้จริงๆนะฮะว่ามันเนี่ยต้องการแค่ชิปและเขาเนี่ยก็จะขอเอาชิปเนี่ยไปคืนเลเอสแล้วจะจบปัญหานี้ด้วยตัวเองแต่พี่ดอมเนี่ยแกกลับไล่พี่วินส์ให้ไสหัวออกไป ก่อนที่พี่วินส์เนี่ยแกจะหันกลับมาพูดว่าดอมแกเนี่ยไม่เคยที่จะฟังอะไรฉันเลยรวมถึงเรื่องที่พี่โอเนี่ยแกเป็นตำรวจ เป็นตำรวจนะอย่าเป็นอย่างอื่นนะตั้งแต่เมื่อก่อนจนกระทั่งตอนนี้พี่ดอมแกเนี่ยก็ไม่เถียงกลับนะฮะแล้วก็ปล่อยให้พี่วินส์เนี่ยแกเดินออกไปตัดภาพกลับมาที่ลุคฮอปต่อไปขอเรียกว่าพี่ฮอปก็แล้วกันนะตอนนี้เนี่ยผู้พี่แกกำลังลงพื้นที่ตรวจสอบเพื่อหาหลักฐานที่รถไฟโดนปล้นไปเอเลน่านะเธอเนี่ยก็เดินเข้ามารายงานตัวแล้วก็ได้ถามถึงเหตุผลที่ทำให้เธอเนี่ยมาทำงานนี้ซึ่งเธอนั้นเนี่ยไม่เชื่อครับว่าที่พี่ฮอปเลือกเธอมาทำงานนี้เพราะว่ายิ้มสวยพี่ฮอปนะแกก็เลยบอกไปว่าเธอเนี่ยมีใจแล้วก็มีไฟและเธอก็เป็นตำรวจคนเดียวในเมืองริโอที่เงินเนี่ยไม่สามารถซื้อได้และในเหตุการณ์นี้เนี่ยมันทำให้พวกพี่ฮอปแล้วก็เจเอเลน่านะช่วยกันสืบจนทำให้รู้ว่าพี่ดอมเนี่ยไปหลบอยู่ที่ไหนและภาพก็ตัดมาที่เช้าวันต่อมาพี่ฮอปแล้วก็ทีมงานของพวกพี่แกเนี่ยเดินทางไปหาพี่ดอมทันทีโดยในตอนนี้เนี่ยพี่ดอมแล้วก็พี่โอนะก็ได้รู้แล้วครับว่าชิปที่พวกเรเอสเนี่ยต้องการเนี่ยมันมีอะไรอยู่ซึ่งนั่นมันก็คือตารางการส่งของซึ่งของที่ส่งนั้นเนี่ยมันมีมูลค่าหลายร้อยล้านเลยก็ว่าได้มันทำให้พวกพี่แกเนี่ยหายสงสัยทันทีเลยครับว่าทำไมถึงต้องไล่ล่ากันขนาดนี้เพราะนี่ก็คือโครงสร้างของเครือข่ายทั้งหมดของเรเอสที่ทำธุรกิจมืดด้วยกันทันใดนั้นเองนะพวกของเรเอสเนี่ยก็โผล่มากระหน่ำยิงพวกพี่แกแต่ว่าพี่ดอมนะก็รู้ตัวก่อนที่พวกมันจะเข้ามาจึงรีบหนีออกมาทันทีทางด้านของพี่ฮอฟเนี่ยที่ตามมาทีหลังนะก็ได้ยินเสียงปืนและก็รีบเข้าไปในนั้นทันทีทำให้ตอนนี้ฝ่ายของพี่ดอมนั้นเนี่ยถูกไล่ล่ากัน2ด้านเลยทีเดียวและเป็นการพบหน้ากันครั้งแรกนะของทั้งสองคนทางพี่โอคอนเนอร์เนี่ยก็ได้แยกย้ายหนีไปพร้อมกับเจมีอาร์แล้วก็มีการต่อสู้จนได้ฉากเล่นใหญ่ของสตันแมนแบบนี้ นี่แค่มือเดียวนะถ้าสองมือนี่คอขาดไปแล้วตัดมาที่พี่ดอมซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่แกวิ่งหนีพี่ฮอปอยู่ก็ได้มาเจอกับเจเอเลน่าที่เชี่ยวชาญเส้นทางเป็นอย่างดีเธอเนี่ยได้อ้อมมาดักพี่ดอมเอาไว้แต่แล้วในขณะนั้นเองนะพวกของเรเอสเนี่ยก็ไล่ตามมายิงกราดพี่ดอมแล้วก็เจเอเลน่าทันทีมันทำให้พี่ดอมเนี่ยได้ช่วยเอเลน่าไว้เอเลน่าที่พยายามตะโกนบอกว่านี่เจ้าหน้าที่ตำรวจแต่พี่ดอมนะแกก็ได้บอกไปว่ามันเนี่ยรู้แล้วว่าเป็นตำรวจเพราะว่ามันเนี่ยไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วครับว่าใครจะตายหรือใครจะรอดมันต้องการแค่ชิปที่อยู่ในรถของมันนั่นเองและพวกพี่ดอมนะก็รอดมาได้เพราะว่าทีมของพี่ฮอปเนี่ยได้วางกำลังเอาไว้และได้กราดยิงลูกน้องของเรเอสที่เป็นตัวประกอบเนี่ยจนหมดเกลี้ยงเหลือไว้แต่ตัวหลักซึ่งไอ้ตัวนี้เนี่ยมันตายยากมากๆยังไม่ได้แนะนำใช่ไหมฮะพี่แกเนี่ยมีชื่อว่าซีซี่แกนะฮะเปรียบเหมือนมือขวาของเรเอสเลยก็ว่าได้เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยแกเนี่ยมีบทบาทค่อนข้างเยอะหน่อยนะหลังจากฉากนี้เนี่ยพี่ดอมก็ได้หนีไปได้ในตอนที่เอเลน่าเนี่ยเผลอนั่นเองทำให้พวกตำรวจเนี่ยต้องถอยกลับไปตั้งหลักและในตอนนั้นเองพี่ดอมแกเนี่ยก็ได้ทำของสำคัญของเล็กตี้เนี่ยตกเอาไว้มันก็คือสร้อยรูปกางเขนก่อนที่เอเลน่าจะเห็นแล้วก็เก็บกลับไปทางฝั่งของพี่โอคอนเนอร์แล้วก็เจมีอาร์เนี่ยพวกเขาเนี่ยก็ได้หนีรอดกันออกมาได้ก่อนที่จะมาเจอกับพี่ดอมที่ท่อน้ำทิ้งท้ายเมืองฉากนี้เนี่ยพี่ดอมนะแกต้องการที่จะแยกย้ายกันหนี และพี่โอแกก็เห็นด้วยเพราะครั้งนี้ที่หนีมาได้เนี่ยก็คือโชคช่วยสุดๆแล้วแต่เจมีอานะก็พูดสวนกลับขึ้นมาทันทีว่าฉันท้องทำให้ทั้งคู่นะฮะพี่โอและพี่ดอมเนี่ยแก stun ทันทีครับมีอาเธอก็บอกนะฮะว่าเธอเนี่ยไม่อยากจะเสียครอบครัวไปอีกและขอร้องให้ทุกคนนะฮะอยู่ด้วยกันและทั้งหมดเนี่ยก็ได้โอบกอดกันก่อนที่พี่ดอมเนี่ยแกจะโดนพี่โอตบไปหนึ่งที แค่ลูบในใจพี่ดอมตอนนี้เนี่ยคงจะพูดไปแล้วล่ะว่า และภาพนะก็ตัดกลับมาที่พวกพี่ฮอปเอเลนาที่กำลังอ่านประวัติของพวกพี่ดอมอยู่นะก็พูดขึ้นมาว่ามันเนี่ยไม่สมเหตุสมผลเลยตอนที่จะหนีแต่กลับไม่หนีเคยปล้นรถน้ำมันเพื่อที่จะเอาน้ำมันไปแจกและตอนนี้เนี่ยกลับมาฆ่าเจ้าหน้าที่รัฐงั้นเหรอมันไม่ใช่แนวของเขาเลยนะเจ้าหน้าที่ฮอปที่ยืนฟังอยู่ก็จับสมุดประวัติในมือของเอเลนาเนี่ยโยนทิ้งและพูดว่าแต่เนี่ยคือแนวของเราเขาให้เรามาจับก็ต้องจับไม่มีข้อกังขาไม่มีการยั้งมือจากนั้นพี่แกสังเกตเห็น Ford GT ที่แยกอะไหล่อยู่จึงสั่งให้พวกของเขาเนี่ยประกอบมันกลับอย่างเดิมเพราะว่าเขานั้นเนี่ยคิดว่าการรื้อรถทั้งคันเละเทะขนาดนี้เนี่ยก็คงจะต้องหาอะไรเป็นแน่เพื่อเป็นการเช็คว่าอะไรหายไปตัดภาพมาที่ด้านพี่ดอมินิกนะตอนนี้เนี่ยเขาได้หนีมาพักกบดานอยู่พี่ดอมและพี่โอคอนเนอร์เนี่ยแกก็คุยกันถึงเรื่องพ่อนะทำให้เรารู้ว่าพ่อของพี่โอคอนเนอร์เนี่ยแกหนีไปตั้งแต่เขายังเด็กด้วยความที่เขาเนี่ยกำลังจะมีลูกเขาก็เลยมานั่งคิดว่าเขานั้นเนี่ยควรจะทำอย่างไรถ้าลูกเกิดมาพี่ดอมนะแกเนี่ยมีสีหน้าเป็นกังวลเล็กน้อยแต่เขาก็ได้พูดขึ้นมาว่านายไม่เป็นอย่างนั้นหรอกและทั้งคู่เนี่ยก็ครุ่นคิดก่อนที่พี่โอคอนเนอร์เนี่ยจะเสนอว่าเราจะหนีต่อไปแบบนี้ไม่ได้คงต้องวางมือกันแล้วพี่ดอมแกจึงคิดแผนการใหญ่ขึ้นมาเขานั้นเนี่ยต้องการที่จะวางแผนชิงเงินของเรเอสเงินทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์แล้วหนีเข้ากลีบเมฆเงินที่ได้นะเขาจะสามารถซื้อทุกอย่างได้รวมถึงอิสรภาพของพวกเขาด้วยแต่แผนนี้เนี่ยแน่นอนครับว่าเขาทั้งคู่นั้นไม่สามารถทำกัน2คนได้โดยเกมนี้เนี่ยพวกเขานะฮะจะต้องหาตัวช่วยหลายอัตราเลยก็ว่าได้โดยมีมนุษย์ล่องหนที่เนียนไปได้ทุกสถานการณ์อย่างพี่ฮานหลิวมนุษย์เจ้าคารมโรมันเพียสเซียนไอทีเทสพาร์เกอร์นักเจาะทะลวงไฟวอลลิโก้ซันโตสและเทโก้เลโอฝ่ายอุปกรณ์สนับสนุนจีเซลฮานาโบแล้วก็ตีนผีมหาการ2คนแน่นอนว่าก็คือพี่แกทั้ง2คนนั่นเองและพวกเขานะก็ได้เริ่มแผนการทันทีโดยพวกเขาเนี่ยได้บุกเข้าไปปล้นเงินที่ safe house ที่หนึ่งในเมืองเลอบอนที่ริโอโดยพวกเขาเนี่ยได้เปิดเผยตัวตนนะฮะว่าพวกเขาเนี่ยเป็นใครและก็ได้จุดไฟเผาเงินนั้นทิ้งทั้งหมดก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะจากไปพี่ดอมนะก็ได้บอกกับลูกน้องของเรสว่าพวกเขาเนี่ยจะกลับมาปล้นแล้วก็ทำแบบนี้อีกแล้วก็ฝากให้ลูกน้องของเรสเนี่ยไปบอกนะฮะว่าเป็นฝีมือของใครแล้วก็บอกให้เป๊ะๆนะจากนั้นเนี่ยก็ตัดมาที่เจ้าหน้าที่ฮอปตอนนี้ในรถ Ford GT นะฮะก็ได้ถูกประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแต่ลูกน้องของแกนะก็ยังยืนยันกับเขาว่ารถนั้นเนี่ยสามารถใช้งานได้ 100% ไม่มีอะไรหายไปแน่นอนเพราะถ้าหากมันหายไปสักชิ้นหนึ่งก็ต้องรู้แล้วพี่ฮอปแกเนี่ยจึงเริ่มสำรวจด้วยตัวเองจนเขานั้นเนี่ยสะดุดเข้ากับเครื่องเล่นเพลงในรถที่มีลักษณะล้ำสมัยเกินกว่าที่มันจะอยู่ในรถคลาสสิกอย่าง Ford GT เมื่อเขานั้นเนี่ยเปิดเครื่องเล่นนั้นดูนะฮะก็พบว่าชิปการ์ดในเครื่องนั้นเนี่ยหายไป ขณะเดียวกันนะวิทยุตำรวจเนี่ยก็ได้แจ้งว่าได้มีบ้านถูกปล้นพร้อมด้วยอาวุธครบมือทำการตรวจสอบแล้วว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นทรัพย์สินของเรสพี่ฮอปนะฮะแกก็ได้ confirm เสริมด้วยฟันธงทันทีว่าเป็นฝีมือของพวกพี่ดอมแน่นอนด้วยคำพูดของเอเลนาที่ว่าไม่มีแก๊งไหนนะที่โง่พอที่จะปล้นเงินของเรเอสในรีโอนี้หรอกหลังจากเหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้เจ้าพ่ออย่างเรเอสนะฮะอยู่ไม่นิ่งพร้อมกับลงคำสั่งให้ลูกสมุนของแกเนี่ยเอาเงินที่เก็บไว้ทั้งหมดนะในแต่ละที่เอาไปเก็บไว้อย่างแน่นหนาและมันก็ตามแผนของพวกพี่ดอมนะฮะที่พวกเขานั้นเนี่ยต้องการให้เป็นแบบนี้เพื่อจะให้พวกของเรเอสเนี่ยเอาเงินทั้งหมดของเขานั้นเนี่ยรวมเอาไว้ในที่ที่เดียวโดยตลอดการขนย้ายเนี่ยก็ได้มีพรรคพวกของพี่ดอมเนี่ยแหละครับจับตาดูอยู่ตลอดเวลาจนในที่สุดนะฮะก็ได้รู้ถึงที่ซ่อนเงินทั้งหมดจนได้แต่แล้วสิ่งที่พวกเขาเนี่ยไม่คาดคิดนะฮะที่ซ่อนเงินที่ว่านั้นเนี่ยอยู่ในสถานีตำรวจนั่นเองมันทำให้พวกพี่แกเนี่ยเกิดความกังวลแล้วก็คิดว่ามันทำไม่ได้แน่ๆที่จะเอาเงินออกมาโดยที่ไม่ให้ใครรู้แต่พี่ฮานฮะไม่คิดอย่างนั้นเขานั้นนะพูดขึ้นมาว่ามันไม่ใช่ว่าทำไม่ได้แต่แค่ไม่ควรทำเองจีเซลที่ยืนอยู่ข้างๆเนี่ยก็ได้หันมามองในตอนนี้เนี่ยเธอนั้นเนี่ยเริ่มที่จะสนใจในตัวพี่ฮานขึ้นมาแล้วพี่ดอมนะได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็ได้ทำตามแผนที่วางเอาไว้กันต่อไปโดยอย่างแรกเลยนะฮะที่เขานั้นเนี่ยต้องการก็คือลักษณะของเซฟที่ใช้เก็บเงินในสถานีตำรวจโดยคนที่รับหน้าที่ให้เข้าไปสืบในสถานีนี้เนี่ยก็คือโรมันเพียชจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ไปสืบหรอกครับก็แค่เอากล่องใส่หลักฐานที่มีรถบังคับติดกล้องเนี่ยเอาเข้าไปวางไว้ในห้องที่มีเซฟนั่นเองด้วยความพลิ้วไหวดุจสายน้ำของพี่แกเนี่ยทำให้แผนการนี้นะฮะสำเร็จและก็ได้รู้ถึงข้อมูลตู้เซฟนั้นแผนการต่อมาลิโก้ซานโตและเทสโก้เลโอจะต้องเข้าไปแฮ็กกล้องวงจรปิดด้วยการต่อตัวรับสัญญาณเข้ากับสายวิดีโอที่ส่งภาพไปยังกล้องวงจรปิดโดยวิธีการเนี่ยก็ตามนั้นนะฮะขอข้ามไปดีกว่านะจะอ้วกพวกเขานั้นเนี่ยจะได้สามารถดูภาพทั้งหมดของกล้องวงจรปิดในสถานีตำรวจได้เมื่อพวกเขาเนี่ยวิเคราะห์เส้นทางในสถานีตำรวจก็พบว่าจะต้องใช้รถที่เร็วมากเพื่อที่จะหลบหลีกการตรวจจับของกล้องและในคืนนั้นเองนะพี่ดอมแล้วก็พี่โอคอนเนอร์เนี่ยแกก็ได้ไปได้รถพอสสีฟ้าจากการแข่งกินรถของเจ้าถิ่นแถวนั้นมาแล้วมาดูโรมันเพียสแกเซลนะฮะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอามาจากไหนเนี่ย ฝาชาเขียวเหรอ
<laughs> อย่างชอบและพวกเขาเนี่ยก็ได้เริ่มอัดรถกันเพื่อดูว่ากล้องนั้นนะสามารถจับได้ไหมปรากฏว่ากล้องมันเนี่ยยังจับได้อยู่นะฮะพี่ดอมเนี่ยแกจึงได้บอกว่าจะต้องไปหารถที่เร็วกว่านี้แต่จนแล้วจนรอดนะฮะรถต่างๆที่ไปยึดเข้ามาเยอะแยะเต็มไปหมดเนี่ยก็ไม่มีคันไหนที่สามารถผ่านการตรวจจับของกล้องได้เลยพี่ฮานแกที่อัดรถจนรู้ว่ายังไงก็ไม่ได้แน่ๆเขาจึงพูดประชดพี่ดอมไปว่าถ้าจะให้กล้องจับไม่ได้เนี่ยก็คงจะต้องใช้รถล่องหนแล้วล่ะพี่ดอมนะฮะที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็บอกไปว่าโอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยพอจะรู้แหล่งอยู่ <laughs> แล้วเรามาดูสีหน้าของพี่ฮานนะฮะอีห่าประชดแล้วมันก็มีจริงๆครับทุกคนไอ้รถล่องหนที่แกว่าก็คือรถตำรวจนั่นเองพวกพี่แกเนี่ยลงทุนไปรูดมาจากลานจอดรถในสถานีตำรวจเลยนะแหม ทำไปได้ แต่ก่อนที่จะเอากลับไปที่ safe house นะ พวกพี่แกเนี่ยก็ได้เอารถตำรวจเนี่ยมาแข่งกัน โดยมีเดิมพันหัวละ1ล้านเหรียญ ใครที่ชนะเนี่ยก็จะได้เงินทั้งหมดไป ทั้งหมด 4 คน 4 หัวก็ 4 ล้านเหรียญ เอ้ยไม่ดิ 3 ล้านเหรียญเนาะไม่รวมคนได้ และในเหตุการณ์นี้เนี่ยคนที่ได้รับชัยชนะนะก็คือพี่โอคอนเนอร์นั่นเอง แต่ในขณะที่พี่โอคอนเนอร์เนี่ยแกดีใจออกนอกหน้านะที่เขาเนี่ยสามารถชนะพี่ดอมินิกได้ พี่ฮานและโรมันเพียสที่เข้าแข่งด้วยนั้นเนี่ยก็หักหน้าพี่แกทันที โดยการบอกความจริงไปว่าพี่ดอมเนี่ยแกแกล้งปล่อยคันเร่งก่อนเข้าเส้นชัย เพื่อให้พี่โอชนะ เพื่อจะให้เงิน 3 ล้านเหรียญที่ไม่รวมคนชนะเนี่ยเป็นค่านมหลานตัวเองนั่นเอง โอ้โห พี่โอคอนเนอร์แม่งโคตร fail แต่ภาพมาที่มีอานะ เธอเนี่ยกำลังจ่ายตลาดอยู่ ก็ได้มีพรรคพวกของเรสเนี่ยรู้นะว่าเธอเนี่ยอยู่ตลาดก็เลยพากันมาจับตัวเจ๊แก แต่อยู่ดีๆพี่วินส์เนี่ยแกก็ได้เข้ามาช่วยมีอาไว้ และพากลับมาส่งที่ safe house อย่างปลอดภัย ด้วยสปิริตความเป็นครอบครัวเดียวกันของพี่ดอมนะ พี่ดอมเนี่ยแกก็พร้อมที่จะให้อภัยสิ่งที่พี่วินส์นั้นเนี่ยทำลงไปก่อนหน้านี้ และได้เปิดรับสมาชิกเพิ่ม ในที่สุดวันที่รอคอยของทุกคนเนี่ยก็มาถึง ทุกคนได้วางตำแหน่งตามแผนที่พวกเขาเนี่ยวางเอาไว้ แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดเนี่ยก็โผล่เข้ามา นั่นก็คือพี่ฮอปเนี่ยได้บุกเข้ามายัง safe house ของพวกพี่ดอมทำให้เกิดการปะทะกันเกิดขึ้นระหว่างลุคฮอปกับดอมนินิกโทเลโตแต่สุดท้ายพี่ดอมและทุกคนที่เหลืออยู่เนี่ยก็ถูกจับและกำลังจะถูกส่งตัวกลับไปรับโทษ ระหว่างที่กำลังเดินทางนะ พวกเขานั้นเนี่ยก็ถูกซุ่มโจมตีด้วยฝีมือของพรรคพวกของเรเอสจนทำให้ลูกน้องของพวกพี่ฮอปเนี่ยถูกฆ่าไปทีละคน และตัวเขาเองเนี่ยก็เข้าตาจนเอเลนาที่กำลังคุมตัวพวกพี่ดอมอยู่ ก็เห็นถึงความตั้งใจของพวกพี่ดอมที่จะช่วยเหลือ เอเลนาเธอเนี่ยจึงตัดสินใจที่จะปล่อยตัวพวกเขา แน่นอนว่าฉากนี้เนี่ยพี่ดอมแม่งโคตรเท่และการตัดสินใจของเอเลนาในครั้งนี้นะทำให้เธอและพี่ฮอปเนี่ยรอดตายมาได้ พร้อมกับพรรคพวกของพี่ดอม แต่แล้วพี่ดอมเนี่ยแกก็ได้เสียพี่วินส์ไปเพราะว่าพี่แกเนี่ยถูกยิง พี่ดอมนะแกรับปากว่าจะดูแลลูกของพี่วินส์ให้เป็นอย่างดี จากเหตุการณ์นี้เนี่ยทุกคนได้กลับมารวมตัวกันที่ safe house กันอีกครั้ง และทุกคนเนี่ยก็ได้วางแผนกันว่าจะรีบหนีไปจากลีโอในอีก 5 ชั่วโมง ก่อนที่พวกของเรเอสเนี่ยจะตามมาเจอ แต่ว่าพี่ดอมเพียงคนเดียวนะที่จะเดินหน้าต่อไป และยื่นคำขาดว่าทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าจะไปต่อหรือว่าจะหนี แน่นอนว่าทุกคนเนี่ยไม่เห็นด้วยกับการกระทำของพี่ดอมในครั้งนี้ แต่ว่าพี่ฮอปแกเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าฉันน่ะเอาด้วย เพราะเขานั้นเนี่ยแค้นเรเอสมากที่ฆ่าพวกพ้องของเขา เขานะขอร่วมมือกับพี่ดอมจนกว่าจะฆ่าเรเอสได้ด้วยมือของเขาเอง มันเลยทำให้พวกพี่แกทั้งหมดเนี่ยกลับมาร่วมมือกันอีกครั้ง และครั้งนี้เนี่ยเขาก็ไม่ใช้แผนลอบเข้าไปในสถานีตำรวจอีกแล้ว แต่เขานะกลับทำการบุกเข้าไปลากเซฟเก็บเงินของเรเอสออกมาจากที่นั่นเลย โดยพี่ดอมแกเนี่ยให้เหตุผลว่าลากเงินของมาก็เท่ากับลากคอมันมาด้วย โดยแผนนี้เนี่ยได้เริ่มด้วยการที่พี่ฮอปนะนำทัพเข้าไปด้วยรถหุ้มเกราะฝ่าดงตำรวจเข้าไปชนทุกอย่างที่ขวางหน้า พร้อมด้วยรถตำรวจที่จัดการดัดแปลงเปลี่ยนโฉมให้เป็นสีดำ โดยพี่ดอมและพี่โอคอนเนอร์นะเป็นคนขับไล่ตามพี่ฮอปเข้าไป จนถึงตู้เซฟและทั้งคู่เนี่ยก็ได้ทำการลากมันออกมาทั้งเซฟซิ่งหนีไปทั่วเมืองนะเพื่อให้เรเอสเนี่ยปรากฏตัวออกมาตามแผนที่เขาวางเอาไว้กับพี่ฮอปแต่จริงๆแล้วนะการที่ลากตู้เซฟไปทั่วเมืองนั้นเนี่ยเพื่อที่จะเอาเซฟปลอมที่เตรียมเอาไว้ทดสอบตอนแรกเนี่ยเอามาสลับโดยพวกพี่ดอมเนี่ยแกเนี่ยได้หาจังหวะเปลี่ยนเซฟนะฮะเพื่อโยกเงินเนี่ยไปที่อื่นแต่จากการไล่ล่าของเรเอสและแผนที่พี่ดอมเนี่ยเตรียมเอาไว้เป็นอย่างดีก็สำเร็จและเรเอสเนี่ยก็พลาดท่าให้กับพี่ดอมก่อนที่ลุคฮอปเนี่ยจะเดินลงมาจากรถและปิดตำนานของเรเอสด้วยมือของเขาพี่ฮอปนะได้ยื่นคำขาดว่าให้ทิ้งเซฟนี่เอาไว้และพวกพี่ดอมเนี่ยควรได้รับเวลา 24 ชั่วโมงเพื่อให้พี่แกทั้งหมดเนี่ยได้เคลียร์กับญาติสนิทมิตรสหายก่อนที่วันรุ่งขึ้นพวกพี่ฮอปนั้นเนี่ยจะออกล่ากันอีกครั้งหนึ่งแต่ดูแล้วก็เหมือนจะเป็นคำขู่นะพี่ดอมเนี่ยแกบอกไปว่าจ้างให้ก็จับไม่ได้หรอกและก็ได้ทิ้งตู้เซฟนี้เอาไว้และหนีไปแต่แน่นอนครับว่าเซฟที่ทิ้งไว้เนี่ยมันเป็นของปลอมนะที่พี่ดอมนั้นเนี่ยได้ทำการสลับเอาไว้ก่อนหน้าด้วยรถขยะพี่ฮอปแกนะก็ว่าอยู่ว่าทำไมไอ้พวกนี้เนี่ยมันทิ้งเอาไว้ง่ายจังวะแต่กว่าแกจะรู้เนี่ยพี่ดอมแกก็เผ่นแนบไปแล้วและทุกคนนะก็ได้เงินไปทำตามฝันกันทั่วหน้าโดยส่วนของพี่วินส์เนี่ยพี่ดอมนะแกก็จัดแจงให้โรซ่าแล้วก็ลูกของพี่วินส์ไปลิโก้และเทโก้เนี่ยเอาเงินนะไปเข้าคาสิโนพี่เท็ดและพี่โรมันเนี่ยแกก็ได้เอาเงินไปซื้อรถโคนิเซก CCXR Edition ที่มีเพียง4คันในโลกเท่านั้นโดยแกเนี่ยซื้อกันคนละคันเอาจริงๆนะผมเนี่ยแอบคิดว่าเงินแค่10ล้านเนี่ยมันซื้อไหวเหรอแต่ถ้าซื้อได้ก็ได้แหละพี่ฮันแล้วก็เจ๊จีเซลเนี่ยลงเอยกันนะด้วยการเดินทางไปที่มาดริดด้วยกัน2คนพี่โอคอนเนอร์กับเจ๊มีอานะก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเงียบๆที่ริมทะเลส่วนพี่ดอมก็ได้ลงเอยกับเอเลนาและในฉากสุดท้ายพวกเขาทั้งคู่ก็มาหากันที่บ้านของพี่โอคอนเนอร์และพี่โอคอนเนอร์แกก็ได้ขอท้าพี่ดอมินิกแข่งกันอีกสักรอบวัดกันให้รู้ไปเลยว่าใครเนี่ยจะชนะระหว่าง GTR R35 กับ Dodge Challenger SRT8 เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้เนี่ยใครเชียร์ทีมไหนเนี่ยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะและหนังเนี่ยก็จบแต่เพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับเนื้อหาต่างๆที่เอามาสรุปให้ฟังกันในวันนี้นะฮะก็หายไปนานเหมือนกันเนาะต้องขอโทษด้วยจริงๆนะฮะที่ให้รอกันนานมากจริงๆเดี๋ยวจะไปทำโทษตัวเองด้วยการรีบทำภาค6ต่อเลยเนาะโอเคครับผมและสำหรับใครนะที่ชอบอยากให้ผมทำคลิปแบบนี้อีกนะก็สามารถสนับสนุนกันได้ด้วยการกดไลค์กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะผมจะชื่นใจมากๆเลยนะสำหรับคนที่ดูและทำจนครบถ้วนนะโอเคครับผมและสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนเนาะเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับผม see you next time บ๊ายบาย โอ้ยเสียงหมด